สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการคำพยานชีวิตนะครับวันนี้ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเรามีผู้รับใช้นะฮะซึ่งอยู่ในส่วนของพันธกิจร่มเย็นภาคใต้และท่านเองดำรงตำแหน่งเป็นประธานพันธกิจร่มเย็นภาคใต้ด้วยนะครับคืออาจารย์สุทัศน์เต้าแก้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอาละครับพี่น้องครับเนื่องจากรายการนี้เป็นรายการที่เราเกี่ยวข้องกับคำพยานนะฮะ
ครับ
ผมเชื่อว่าทั้งฆราวาสและก็ผู้รับใช้พี่น้องครับเรามีการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าและทุกคนรับการทรงเลือกและทรงเรียกที่แตกต่างกันในช่วงของเวลาวันนี้เรามาฟังว่านะอาจารย์สุทัศน์นะครับก่อนที่ เขาเรียกว่ามาเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับจริงๆอาจารย์ก็เกิดในครอบครัวผู้รับใช้หรือว่าเกิดครอบครัวคริสเตียนไหมฮะ
ผมเกิดครอบครัวคริสเตียนครับผมอาจารย์
ที่อาจารย์อยู่จังหวัดอะไร
ที่พะเยาครับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคริสตจักรชัยบริบูรณ์
ชัยบุญก็อยู่ตรงข้ามกับบ้านเด็ก
ร่มเย็น
ร่มเย็นนะพี่น้องหลายท่านที่เป็นสมาชิกคริสตจักรร่มเย็นอาจจะเคยแวะเวียนไปนะครับนมัสการที่คริสตจักรแห่งนี้ด้วย
ครับ
และชีวิตในช่วงเด็กเป็นไงอาจารย์ก่อนที่จะมาเกี่ยวข้องกับพระเจ้าเนี่ย
ผมเกิดในครอบครัวคริสเตียนที่ไม่เข้มแข็งนะพ่อก็ดูเหมือนว่าจะมีส่วนในคริสตจักรอาจารย์แต่ว่า ชีวิตมันไม่สอดคล้องกับ <laughs> พระวจนะ
ก็
ยังสูบบุหรี่ นะครับแล้วก็เวลาทะเลาะแม่ก็ชอบใช้กำลังอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นนิสัยของพ่อ
คือถ้าเราพูดในส่วนของความเป็นจริงผ่านพระคำก็คือเหมือนกับยังไม่บังเกิดใหม่
ใช่อาจารย์
จริงๆมีคริสเตียนเยอะนะอาจารย์นะแต่เราเป็นผู้รับใช้เราจะรู้ว่าพอเราไปเจอไปพบเราเทศนาหนุนใจเนี่ยมีคริสเตียนไม่น้อยในหลายคริสตจักรไม่บังเกิดใหม่
ครับ ครับ
ถ้าว่าไปแล้วตอนนั้นอาจารย์ในครอบครัวก็อยู่ในสถานการณ์แบบนี้
ครับ
ถูกไหมแล้วอาจารย์ ไปไปมาๆเนี่ยมาบังเกิดใหม่หรือมาเป็นผู้รับใช้ได้ไงยังไง
อ๋อตอนนั้นผมไป พยายามร่วมกับกลุ่มอนุชน
อ๋อ
และมีอนุชนรุ่นพี่เขาได้ถวายตัวเรียนพระคำพระเจ้า ที่ศูนย์พระคริสตธรรมพะเยาสมัยก่อนครับ
อ๋อที่พะเยาครับ
แล้วหลังจากเขากลับมาบ้านเขาก็จะนำกีตาร์มาร้องเพลงนำรู้สึกประทับใจ อยากจะมีส่วนรับใช้พระเจ้าเหมือนอย่างเขา
เอาเป็นว่าเห็นแบบอย่างรุ่นพี่ปุ๊บมันเกิดภาระใจที่อยากจะมีส่วน
ใช่ใช่ครับอาจารย์
แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่บ้านสนับสนุนไหมฮะ
ตอนนั้นไม่ได้สับสนอะไรครับอาจารย์แต่ผมอยากจะไปผมก็เลยตัดสินใจ
แล้วไม่
เขียนใบสมัครไป
โดยไม่มีค่าเรียนเนี่ยนะไม่มีแค่
ไม่มีเลยอาจารย์ไม่มีใครสนับสนุนคริสตจักรก็ไม่รับรอง
<laughs> อ๋อ
ครับก็ผมก็ตัดสินใจจะเขียนไปก็วันที่เขาเรียกสัมภาษณ์ ผมก็ไปเรียกก็ไปสอบสัมภาษณ์
ครับ
ครับ
ตอนนั้นประมาณอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ตอนนั้นอายุ19อาจารย์
19อ่ะกำลังหนุ่มเลยนะครับเป็นไงสอบสัมภาษณ์ผ่านไหม
ครับใช่ สอบสัมภาษณ์ก็ผู้อำนวยการก็สัมภาษณ์ว่ามาใครรับรองผมไม่มีใครรับรอง นะแล้วก็ใครจะสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายว่าพระเจ้าจะสนับสนุนผม
คือพูดง่ายทั้งสองข้อนี่สำคัญมากสำหรับการสมัครเรียน
ใช่อาจารย์
นะเช่นต้องมีการรับรองจากคริสตจักรว่าเรารับบัพติศมามาแล้วอย่างน้อย1
ครับ
ปีมีการรับรองจากอะไรศรีบาล
ครับ ใช่ครับ
และต้องมีคน support ด้วยแต่อาจารย์ไปโดยไม่มีใครรับรอง
ใช่
ไม่มีใคร support
ครับ
แล้วตกลงได้เรียนไหม
ก็ ผมก็พูดตรงๆเลยกับอาจารย์ที่สอบสัมภาษณ์ว่าถ้าผมไม่มีค่าเรียนใช่ไหมไม่ให้ผมพักผมก็พักษาตามศาลาข้างล่าง
เอาข้างล่าง
ศูนย์ก็ได้แต่เวลาเรียนผมจะขึ้นมาเรียน
หมายถึงว่าศูนย์นี่จะอยู่บนเนินหน่อยผมเคยไปนะพี่น้องศูนย์อยู่บนเนินและด้านหน้าเป็นกว๊านพะเยา
ครับใช่ใช่อาจารย์ ครับ
นะครับด้านล่างมีศูนย์ศาลา
ครับ
ก็คืออาศัยว่านอนแถวศาลาแต่ขอให้ได้เรียน
ใช่ครับ ครับ
ตกลงได้เรียนไหม
สุดท้ายเขาก็รับอาจารย์
เอาเลยครับ
แต่รับเสร็จผมก็ต้องทำงานทุกเสาร์ขุดดินเลี้ยงหมูทำทุกอย่างที่เขาให้ทำ
เป็นว่าเหมือนกับก็ต้องใช้โอกาสนี้
ใช่ครับ
นะร่วมรับใช้ที่สถาบันเลย
ครับ
นะครับก็ใช้แล้วทำหมด
ใช่
<laughs> นะแล้วก็เรียนตกลงการเรียนเป็นไงฮะจบไหมยังไง
ผมเรียนไปช่วงปีหนึ่งเนี่ยสุดท้ายอาจารย์เขาสอนเรื่องศาสนศาสตร์เรื่องการบังเกิดใหม่
ครับ
ผมเอ้ยตายแล้วผมไม่แน่ใจฮะตายแล้วจะไปสอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อ
ก็เลยขอเข้าพบอาจารย์นะท่านผู้อำนวยการนะท่านวันนั้นท่านก็เล่าเรื่องการบังเกิดใหม่ฟังผมก็ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ในวันนั้น
อืม อ๋อ
ครับ
แหมพี่น้องนี่เป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะเป็นข้อคิด
ครับ
ใช่ว่าคริสเตียนที่เขาเรียกว่า อยู่ในครอบครัวคริสเตียนเนี่ยจะบังเกิดใหม่นะฮะเพราะนั้นบางครั้งเนี่ยการมารู้จักกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวแล้วก็สัมผัสถึงการบังเกิดใหม่โดยฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพี่น้องครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญ
ครับ ครับ
ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะฮะเราเป็นคริสเตียนนะมาตัดสินใจเรียนพระคัมภีร์นะฮะแต่พอเจอการเรียนเข้าไปปุ๊บเรื่องอะไรฮะ
การบังเกิดใหม่
การบังเกิดใหม่ก็เหมือนกับว่าไม่มั่นใจในความรอดขึ้นมา
ใช่ใช่
<laughs> นะผมเองก็เคยเทศนาเคยสอนในห้องเหมือนกันพี่น้องครับก็มีผู้เรียนหลายคนก็รู้สึกเหมือนอาจารย์ ว่าไม่มั่นใจในเรื่องของการบังเกิดใหม่หรือได้รับความรอดเอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราพักตรงนี้นะเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงที่2ว่าหลังจากนะผ่านกระบวนการเป็นนักเรียนนะ พระคัมภีร์แล้วก็มีโอกาสออกมารับใช้พระเจ้าได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาพบกันครับ เอาละครับพี่น้องครับเรากลับมาสู่ช่วงที่2นะครับช่วงแรกเมื่อกี้เราคุยกับอาจารย์ไปแล้วว่านะครับไปเรียนที่พะเยา แต่ คุยกันระยะหนึ่งเนี่ยทราบว่าอาจารย์เองก็เรียนไม่จบแต่เกิดภาระใจในเรื่องการรับใช้ยังไงฮะ
อ๋อตอนนั้นผม เรียนอยู่ปีสาม
ปี3ละ
ได้3 สัปดาห์
จริงๆต้องเรียนกี่ปีจบของอาจารย์
ครับ 3 ปีแล้ว intern อีก1 ปีเป็น 4 ปีอาจารย์
อ๋อเขาเป็น 4 ปี
ครับผมเรียนได้2 ปีจริงๆผมเป็นเด็กเรียนเก่ง
อืมครับ
ตอนนั้นอ่ะเรียนเก่งแต่พอดีพระเจ้าเร้าใจ
อืม
มันเป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งก็คืออาจารย์คำปันสนิท
ครับรู้จักกัน
ครับแกมาเทศนาที่นครสวรรค์
อ๋อ
แล้วก็ที่ค่ายเขาเชิญวิทยากรจากกรุงเทพไปหนึ่งท่าน
ครับ
แล้วอาจารย์คำปันก็มาเล่าฟังว่าสุทัศน์ผมไปร่วมค่ายกันผมได้เจออาจารย์คนเทศนาดีมาก
อืม
ผมว่าให้งั้นเอาขอเทปตอนใช้ยังใช้เทปคาสเซ็ตอยู่ยุคนั้น
เป็นเทปคาสเซ็ตในยุคนั้นครับ
อาจารย์ก็เรามาเปิดเสียงตามสายเพราะตอนเช้านี่ที่ศูนย์พะเยานี่เขาจะมีการขุดดินรดน้ำเลี้ยงหมูกัน
ครับ อืม ก็บรรยากาศจะเป็นแบบนั้นตอนเช้าก็มีเสียงตามสายเปิดมา
ครับแล้วก็จะเปิดใช่ใช่อาจารย์ก็ผมขอร้องให้อาจารย์ว่าเปิดเทปอาจารย์ที่อาจารย์เอาได้มาจากค่ายให้ฟัง
อืมอืม
ผมฟังแล้วผมประทับใจมาก
อืม
ผมก็เลยบอกอาจารย์คำพันธ์ว่าถ้างี้เราเชิญอาจารย์มาเทศนาในพระคริสตธรรมเลยวัน
อืม
ประชุมศิษย์เก่า
อ๋อครับ
ครับสุดท้ายอาจารย์คำปันก็เชิญมา
อืม
ผมฟังแล้วผมโอ้โหประทับใจชอบมากก็เลยขอพบท่านก็ท้าทาย
อืม
ออกมาบุกเบิกคริสตจักร
อืม อ๋อ
ผมลาออกเลย
อ๋อแล้วทางโรงเรียน
โดยที่ไม่จบ
<laughs> เขาอนุญาตเนี่ย
ก็ครั้งแรกก็มีปัญหามาก ยุคนั้นถ้าพี่น้องน่าจะจำเหตุการณ์ถ้าคนไหนเรียนพระคริสตธรรมพะเยานะครับ ยุคที่ผมออกมาเนี่ยวันนั้นมีการวุ่นวายมาก
มันนับถอยหลังไปกี่ปีได้ประมาณอาจารย์
โอ้สัก20 กว่าปีนะอาจารย์
ครับอืม
ก็มีการ แยกกันออกเป็นเสี่ยงๆเลยนะครับเพราะเรา
โอ้
พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเคลื่อนไหวแล้วผมก็ออกมา
ครับ
ตั้งคริสตจักรอาจารย์
อืม
พอเหตุ
หมายถึงว่าตั้งคริสตจักรอาจารย์ออกมายังอยู่ที่นั่นหรือไปที่ไหน
ออกมาเลยออกมาตั้งที่พะเยา
ไม่อยู่ อ๋อที่พะเยาก่อน
อาจารย์อำเภอเมืองพะเยาเลยอาจารย์
แล้วตั้งยังไงอ่ะมี
ก็ออกประกาศตั้งแล้วก็มีอาจารย์คนหนึ่งอยู่ที่สอนที่ก็ออกมาด้วยกัน
ออกมาด้วยกันด้วย
ครับ และอาจารย์เป็นศีบาลผมเป็นคนช่วย
อ๋อเป็นผู้ช่วย
ครับเป็นผู้ช่วยอยากจะรับใช้อย่างเดียวไม่สนใจตำแหน่ง
ประกาศบุกเบิก
จับตำแหน่งอะไรไม่เกี่ยวขอให้ประกาศอย่างเดียว
อืม อ๋อแล้วเป็นไงฮะอยู่ได้กี่ปียังไงในที่นั่น
ครับ อยู่ที่นั่นสักช่วงหนึ่งอาจารย์แล้วเข้ามาเรียนกรุงเทพเตรียมผู้รับใช้
อ๋อ ออกมาเรียน
หลักสูตรเตรียมผู้รับใช้พระเจ้า
ที่ไหนฮะที่ไหน
ที่ ศูนย์ที่ออสการ์อาจารย์กับองค์กรหนึ่งอาจารย์
อ๋อ ครับแล้วก็ มีโอกาสได้มาบุกเบิกในกรุงเทพ
ในกรุงเทพอีกครับหลายแห่ง
อีกหลายแห่ง
ครับอีกหลายแห่ง
ก็พูดง่ายๆเป็นนักบุกเบิก
ครับ
<laughs> นะครับพี่น้องเข้าใจว่าคำว่านักบุกเบิกนะฮะอาจจะไม่ได้อยู่ประจำ
ครับ
นะครับเมื่อมีการทรงเรียกผู้รับใช้ที่จะเจิมตั้งใครเป็นสีบาลเนี่ยนักบุกเบิกก็ต้องไปละ
ครับ
<laughs> เพราะอาจารย์ก็เลยบุกเบิกหลายๆแห่ง
ครับ
แล้วก็ให้คนอื่นๆเนี่ยรับช่วงต่อไป
ครับใช่ครับ
นะครับ พี่น้องครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับว่าเป็นการเร้าใจที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผมขอหนุนใจพี่น้องครับการดำเนินชีวิตกับ การทรงนำพระวิญญาณนี่สำคัญ
ครับ
และหลายคนคริสเตียนพี่น้องครับ มีชีวิตเหมือนกับไม่รู้จักพระวิญญาณเพราะนี้ประสบการณ์บางอย่างเลยไม่มีน่าเสียดายแต่อาจารย์สุทัศน์
ครับ
ชัดเจน
ครับ
ว่าเป็นการทรงเรียกที่มาจากพระเจ้าจนกล้าที่จะทิ้งนะการเรียนมาบุกเบิกคริสตจักร แล้ว ในส่วนกรุงเทพเนี่ยอาจารย์เฉพาะในกรุงเทพแล้วหรือปริมณฑลที่ไหนบ้างยังไง
ในปริมณฑล นะครับที่หนองจอกมีนบุรีลาดกระบัง
อ๋อ โอ้ไปหลายที่
นะครับห้วยขวางพวกนี้ผมหลายที่
หลายที่เนี่ย
กล้วยน้ำไทยนี่ก็เคยไปบุกเบิกเป็นเหมือนกับกลุ่ม
กลุ่ม
ในบ้านนะ
เอากลุ่มในบ้านนะครับ
ครับในบ้านด้วยแต่ที่มีนบุรีเป็นคริสตจักรเลย
เป็นคริสตจักรเลย
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังคงมี
ก็ยังมีครับมีคนรับผิดชอบ
ก็เลยก็ผลนั้นยังคงอยู่
ครับ ครับ
นะขอบคุณพระเจ้านะครับเอาละครับพี่น้องเดี๋ยวในช่วงที่3เรามาดูว่า ไปไปมามาเนี่ยอาจารย์สุทัศน์เนี่ยกลายเป็นเขยภาคใต้จังหวัดยะลาและเข้ามามีส่วนในภารกิจร่มเย็นภาคใต้ได้อย่างไรเดี๋ยวสักครู่กลับมาพบกันครับ เอาละครับพี่น้องครับเรากลับมาช่วงสุดท้ายนะครับแหมตื่นเต้นพี่น้องครับตั้งแต่ช่วงแรกนะที่อาจารย์นะครับเข้าไปเรียนนะโดยไม่มีใคร support <laughs> ยินดีที่จะนอนที่ตามศาลาอยากจะเรียนพระคัมภีร์ นะครับอยากถวายตัวในการรับใช้และสุดท้ายเป้าหมายที่ตัวเองคิดไว้ตามการทรงนำที่มาจากพระเจ้าก็ก่อร่างขึ้น และทุกวันนี้พี่น้องครับอาจารย์สุทัศน์เต้าแก้วเนี่ยนะครับได้อยู่ในส่วนของพันธกิจ ร่มเย็นภาคใต้ด้วยนะครับดำรงตำแหน่งเป็นประธานด้วยนะฮะแต่การที่ได้ไปรู้จักกับสาวปักใต้ ไปไปมาๆยังไงอาจารย์ไปบุกเบิกหรือไง
ครับไปบุกเบิกครับอาจารย์ช่วงแรกมันมีกลุ่มคริสเตียนกลุ่มหนึ่งที่ปัตตานี
ครับ อ๋อที่ปัตตานีเลย
ครับอยากจะขึ้นกับองค์กรที่ผม เรียนที่กรุงเทพผมบุกเบิกอยู่
อันนี้คือเป็นจังหวัดภาคใต้จังหวัดแรกนะฮะที่อาจารย์ลงไป
ครับ ใช่ใช่อาจารย์ผมไม่เคยไปภาคใต้ภาคใต้อยู่ไหนเป็นยังไงผมไม่เคยไป
อ๋อ อืม
พอดีวันนั้นกลุ่มคริสเตียนเขาก็อยากได้ผู้นำ
อ๋อ
แล้วก็อาจารย์ศรีบานเขาก็เรียกผมไปพบ
ครับ
นะครับท่านก็บอกว่าจะใช้ผมไปอยู่ที่ปัตตานีคิดยังไงผมแล้วแต่ถ้าอาจารย์บอกไปผมไป นะผมเป็นคนนิสัยนี่คือเชื่อฟังผู้นำ
อืม ครับ
ผู้นำบอกไปก็ไป
อืม
โดยก็ออกไปนั้นยังอยู่มีนบุรี อาจารย์ไปผมก็ขอเลขาไปด้วยคนหนึ่ง
อ๋อ ครับ
นะตอนนั่งรถทัวร์ไปผมก็ร้องไห้คิดถึงพี่น้องที่มีนบุรี
อ๋อ <laughs> ครับ
ครับจากไปคิดถึงพี่น้องมาก
ครับ
ครับ
ตอนนี้ยังมีติดต่อไหมฮะจากมีนบุรีกับเราทุกวันนี้ยัง
อ๋อตอนนี้คนที่ผมเคยอยู่ด้วย
มีสายสัมพันธ์อยู่ไหม
ยังมีครับยังมีแต่ไม่ได้ติดต่อกันนาน
อ๋อ ไม่ได้เจอกันนาน
แต่นานๆครั้งจะมีคนโทรไปหาไปคุยครับก็ยังคิดถึง
อืม แล้วไปไปมามายังไงไปลงเอยกับสาวปักใต้เหรอฮะ
ตอนนั้นมีการบุกเบิกคริสตจักรใหม่เรามีการประกาศอาจารย์ที่โรงแรมไมการ์เด้นที่ปัตตานี
อ๋อ ที่ปัตตานีเลย
ครับแล้วก็มีการออกรถ
กับ
นะครับโฆษณา
รอบเมืองเลย
เชิญชวนใช่รอบเมืองเลย
ไอ้เป็นรถอะไรรถกระบะ
รถกระบะครับ
โหขนาดนั้นเลยนะฮะลงทุน
ครับติดป้ายแล้วก็โฆษณา ให้เชิญชวนพี่น้องปัตตานีมาร่วมกันฟัง เรื่องพระเยซูคริสต์
จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แหมพี่น้องเราต้องเข้าใจว่าปัตตานีเป็นดินแดนของมุสลิม
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกไงเรารู้สึกไงเอฟเฟกต์กันไหมเมื่อเราไปถึงที่นั่นมีพี่น้องต่างศาสนิกเยอะเลยเพราะว่าโพกผ้าด้วยอะไรด้วยนุ่งสโลงแต่เราต้องการประกาศข่าวประเสริฐ
ครับ ใช่ คือตอนนั้นไม่คิดอะไรครับเพียงแต่อย่างเดียวว่ามีอะไรที่พระเจ้าเรียกใช้ได้ผมทำหมด ไม่คิดกลัวไม่คิดอะไรทั้งสิ้นไปครั้งแรกก็อาหารก็แตกต่างมาก
อืม ใช่ไหม
อาหารภาคใต้ครั้งแรกกินไม่ได้เพราะรสจัด
รสจัดมากใช่
ครับแต่ต้องเรียนรู้กิน
ครับ
จานสุดท้ายก็การประกาศก็เกิดขึ้น